หยิบออกมาเลย โอ้โห น่ากินจังเลยอ่ะ
กินเพื่อนแก้ม นี
โอ้เป็นอันนี้นะ เป็นเก่ลียวเกลียวทำไมเกลียวมัน
สีสวยเลยอ่ะ
เบี้ยวเบี้ยว
นี่ไงไม่ใช่นี่
อ๋อ นี่เกลียวสวยแบบนี้
มันละลาย ล่นหมดเลย
<laughs> น้องบีมถือไอติมเดินเล่น ไอติมล่นเลย โอ้บีม เอางั้นเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องบีมกับแม่บีจะมาทำอะไรกันครับ
จะมาแข่งกันกินไอติมนี่
ของแม่บีเป็น
ไอติมออกใหม่
ไอติมออกไม้ทวิตเตอร์ อันนี้นะแพดเดิลป๊อป ทวิตเตอร์ฟรุตตี้เป็นเกลียวๆน่าจะเป็นรสผลไม้
ของน้องบีมอะไรครับ
ส่วนของน้องบีมเป็นของเนสเล่เอสกิโมไอติมแพนด้า
ว้า
ว้าว
บอก
เป็นรูปหมีแพนด้า
ว่า โอ้โหมีแพนด้า มีแพนด้าเขาว่าน่ารัก หยิบออกมาเลย โอ้โห น่ากินจังเลยอ่ะ
กินเพื่อนแก้ม
กัดกัดกัดกินเลยกินเลยกินเลยได้หมดก่อนแม่ แม่ต่อให้ก่อน
นี
โอ้เป็นอันนี้นะ เป็น่เกลียวเกลียวทำไมเกลียวมัน
สีสวยเลยอ่ะ
เบี้ยวเบี้ยว
นี่ไงไม่ใช่นี่
อ๋อ นี่เกลียวสวยแบบนี้
ข้างในเป็นสตรอเบอรี่
กินหอม
กินเลยเนี่ย
ไหนดูน้องบีมกินมั่ง แพนด้า
ว่าแล้วรสชาติแบบ
อะไรอ่ะ
แปลกๆรสมะม่วง
ทำไมอ่ะ มะม่วงอ่ะ
มันมะม่วงกับมะนาวสีเหลืองๆเนี่ย น่าจะเป็นมะม่วง
สีเหลืองมะม่วง
สีเขียวเนี่ยรสมะนาว
สีเขียวมะนาว ตอนนี้หูแพนด้าแว่งไปแล้วนะบีมกัดหูแพนด้าไปแล้ว หูแพนด้าแว่งแล้ว โอ้บีมกินเร็วอ่ะหูแพนด้าแว่งไปแล้ว แย่งแม่กินเป็นไง
อร่อยไหมสตรอเบอรี่
ชอบชอบ <laughs> เอาอีกเอาอีก แพนด้าของบีมน่ารักอ่ะ
กินตาแพนด้าแล้ว
โอ้ยตาแพนด้าแว่งไปแล้ว
หูไม่แหว่ง
หูยังไม่แหว่งเลย
หูไม่แว่ง อันนี้เกลียวๆของแม่บีก็
อันนี้มัน
แว่งไปหน่อย
นี่สวย
อันนั้นหูใช่ไหมครับ
น้องบีมกินหูอีกข้างเลย หูอีกข้างเนี่ย
กลัวหูแหว่งเหรอ เพราะเป็นไอติมทั่วไปกัดปุ๊บมันหลุดเลยแต่อันเนี้ยจะเหนียวนิดนึง
เหนียวเนี่ยแพนด้าของบีมอะกัดแล้วหลุดออกมาเลย เป็นไงครับน้องบีมของน้องบีมรสชาติอร่อยไหมครับ น้องบีมเขาเลาะกินช็อกโกแลตนะ กินไปครึ่งตัวแล้วแพนด้าแหว่งไปครึ่งตัว
กินตะแคงข้างเลยนะ
ครั้งที่แล้วน้องบีมเขากินออกโตปุสไงออกโตปุสมันแท่งเล็กแป๊บเดียวก็หมด
แทงใหญ่
แพนด้าอันนี้อันใหญ่ กินหูขาดกินหูขาด
แม่ยังหมดแล้วนะ
ของแม่ใกล้หมดแล้ว
แม่ไม่กัดแล้วไม่อมแล้วอ่ะ
กินเข้าไปเลย บีมมองตาค้างเลย <laughs> บีมบอกงงเลยกินอะไรเนี่ย
มันเล็กแล้วไงแม่อมได้เนี่ย เดี๋ยว
บีมงงบีมงง บีมบอก
อมเลย
อมไม่ไหวเย็นฟัน บีมบอกเย็นฟัน
แท่งบิมแท่งใหญ่อ่ะ
ของบีมใหญ่จริงแพนด้าคุ้มเลยอะแพนด้าเนี่ย บีมบอก <laughs> บีมเหนื่อย บีมเหนื่อย
อาเช็ด หมดแล้ว
<laughs> ดูปากบีมดิ อุ้ยเอาปากไปถูกงั้นทำไมอะ
ดูดเนี่ยโอ้โหช่างจินตนาการนะ
ไหนเปลี่ยนสีลิ้นได้ด้วย เปลี่ยนสีลิ้นได้ ไอติมยังเปลี่ยนสีลิ้นอีกเหรอบีม
มันละลาย หมดเลย
น้องบีมถือไอติมเดินเล่นไอติมล่นเลย โอ้บีมเอางั้นเลยเหรอ
ว้ายเดี๋ยวแม่ใส่
เดี๋ยวให้แม่หยิบใส่ถ้วยให้ดีกว่าโอเคสำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับน้องบีมบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายไปกับภาพนี้
ไม่เอาลูกสกปรก
ไม่เอาสกปรกสกปรกไม่เอา